สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็มาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาช่วงเทศกาลช่วงปีใหม่นะครับ ผมว่าจะมาขุดปูนานะครับ ขุดปูนานะครับ ช่วงนี้พอดีกลับมาจากกรุงเทพมา แล้วก็มามีโอกาสที่มาต่างจังหวัดครับ วันนี้จะมาขุดปูนาครับเนี่ย รูปูนานี่ครับ นี่นะครับรูปูครับเนี่ย รูปูแล้วก็หาขุดครับ อันนี้ก็มีรอยคนขุดแล้วครับ ก็มีอยู่ครับนี่ก็มีลึกบ้าง ก็มีลึกมีตื้นครับ ไม่รู้จะขุดได้สักกี่ตัวครับมองดูแล้วมันก็ เอาขุดไปครับตาม ชีวิตของคนอีสานนี่นะครับ ก็หาหากินหาอยู่กับกันไปครับ มันก็มีรูอยู่ครับ พอมีอยู่ มีรูปูครับ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมันมากนะครับ ปูตัวนี้ปูช่วง ช่วงปีใหม่นะครับ จะมันดีครับ นี่ครับ อุ้ยอู้โดน โดนตัวไปแล้ว สับไม่ระวัง <laughs> สับขาดครึ่งเลยครับเนี่ย ขาดครึ่งไปแล้วครับ ไม่ระวังครับ นี่แหละครับ การขุดขุดไม่ระวังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ขาดครึ่งไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ครับลองลองดูดูตัวใหม่ครับ ตัวแรกครับตัวแรกสับไปแล้วครับ มาเอาเอา ตามด้วยรูใหม่ นี่ครับรูนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ อาจจะไม่ถึง ไม่กล้าไม่กล้าทำแรงครับกลัวมันจะสับปูครับ โอ้ยังไม่ถึงอีกครับเนี่ย แถวนี้ค่อนข้างลึกครับ บางสถานที่มันก็อาจจะตื้นนะครับแถวนี้มันลึกมากครับเนี่ย นี่แหละครับกว่าจะได้กินครับ แต่มันก็อร่อยนะครับสำหรับคนอีสานที่ชอบกิน เอาไปอ่อมเอาไปลาบ เกิดได้เยอะๆครับ นี้ตรงนี้น่าจะถึงแล้วครับเพราะว่ามันมันเริ่มเป็นโพรงแล้วครับนะ เดี๋ยวค่อนข้างลึกนิดนึง ถึงแล้วครับดังควักควักควักแล้วครับ มันจะโดนโดนหลังหลังปูแล้วครับ ครับ ลึกเป็นศอกครับ ลึกเกินศอกเลยครับ ลึกเกินศอก นี่แหละครับได้ตัวปูครับเนี่ยครับเนี่ยกว่าจะได้มาครับ แต่บางสถานที่มันก็อาจจะขุดง่ายแต่ตรงนี้มันก็ค่อนข้างลึกอยู่ แต่เราก็เจอรูเราก็ขุดไปเถอะครับบางทีอาจจะมีกบด้วยครับ บางทีก็จะมีไอ้ปูอยู่ข้างบนแล้วก็กบมันจะอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเกิดเจอรูก็ขุดไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับ บางทีอาจจะได้สองอย่างเลยครับทั้งกบด้วย ครับ <laughs> ได้สองตัวแรกครับเนี่ยนี่แหละครับตัวแรกก็ขาดครึ่งไปอย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวก็ขุดต่อไปครับขุดไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับที่ปูไปหาขุดได้มาเนี่ยครับนี่แหละครับ นี่แหละครับก็ได้ ได้พอได้ทำกับข้าวอยู่ครับเนี่ยครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมก็จะไปทำ ทำลาบแล้วนะครับทำลาบต่อไปนะครับ ทำลาบแบบ มันก็มีหลากหลายเมนูนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะทำลาบลาบลาบปูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือลาบลาบปูนะครับเนี่ยแต่อันนี้ก็ลอยทำเอาไปกินแล้วละส่วนหนึ่งครับเนี่ยอันนี้ก็แบบว่าไม่ได้ถ่ายไว้เนี่ยอันนี้ก็เอาเอาตรงนี้ก็แล้วกันครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็ลาบปูนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้แหละครับนี่แหละแต่ว่าคนอีสานอีสานเนี่ยจะชอบกินมากนะครับเนี่ยมันก็ ราคาก็ค่อนค่อนข้างสูงอยู่นะครับเนี่ยก็ขายก็แพงอยู่นะครับตัวหนึ่งก็ตัวละบาทสองบาทอยู่นะครับเนี่ยขายมันก็ขุดยากอยู่ครับ บางสถานที่ก็ขุดง่ายบางสถานที่ก็ขุด ขุดลึกก็มีครับขุดง่ายก็มี เดี๋ยวผมจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะชิมลาบปูให้ดูนะครับนะ นี่นี่ครับนี่ลาบปูนะครับนี่ อร่อยมากนะครับนะ อร่อยจริงๆครับ ลาบปูครับหากินยากนะครับ มันจะมันจะอร่อยช่วงนี้แหละครับช่วงไอ้ช่วงหลังจากไอ้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไอ้ช่วงหน้าแล้ง ช่วงปีใหม่อะไรประมาณนี้ครับ ช่วงหลังจาก ช่วงหน้าหนาวฤดูหนาว ประมาณก่อนช่วงช่วงที่ว่าฝนมันไม่ได้ไม่ตกเลยครับแต่มันจะอร่อยมากครับเนี่ย ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับเนี่ย มันหาขุดหากินยากเหมือนกันครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดคลิปมีคลิปดีๆผมก็จะเอาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมตลอดมานะครับขอขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ